สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับผมโนรัตในช่อง NRLife นะครับผม และนี่คือรายการมาไงอ่ะ ทุกอาชีพมีเรื่องราว และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอาชีพโยคะครับผม น้องบอยครับผม น้องบอย สวัสดีครับ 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 คือหลังจากที่เราคุยกับน้องบอยเรื่อง Q&A มาแล้ว เรื่องศาสนามาแล้ว เราก็มาเรื่องโยคะกันต่อ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ผมเนี่ยรู้จักโยคะมานานมาก หมายถึงรู้จักในที่นี้คือได้ยินคำว่าโยคะ แล้วก็เห็น
ได้ครับ
จะบอกว่าไม่รู้จักเลยก็ไม่ใช่ เพราะเขาเอาขาปีนลอยบ้างละโยกตัวบ้างละทำนู่นนั่งสมาธิอะไรผมรู้จัก แต่ถ้าถามว่าจริง ๆ แล้วโยคะมันคืออะไรเนี่ย ผมไม่รู้ว่ารายละเอียดเบื้องลึกเนี่ยเขาทำอะไรกัน และอย่างน้องบอยเองอย่างที่น้องบอยพูดมาในคลิปก่อนหน้านี้ว่าน้องบอยเป็นอะไรนะ เป็นครูสอน
โยคะ
โยคะ
ใช่ครับ
มันคืออะไรครับน้องบอยโยคะ <laughs> อันนี้คือพูดแบบไม่มีสคริปต์เลย มันคืออะไรฮะโยคะ
ถ้าคำว่าโยคะเนี่ยมันแปลได้ กว้างนะครับแต่โยคะเนี่ยมันแปลว่าการทำสมาธิโยคะมีตั้งหลายหลายรูปแบบด้วยกันมีภักติโยคะมีญาณโยคะมีกรมโยคะมีอัชตังกโยคะมีเยอะมากแต่ว่าโยคะที่มาฝึกทางร่างกายมาทางฝึกสุขภาพก็เรียกว่าโยคะที่เป็นอาสนะอาสนะก็คือท่าต่างๆที่ใช้ในการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งเพื่อให้จิตนิ่งสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงร่างกายยืดหยุ่นนั่นคือโยคะที่คนส่วนใหญ่ที่จะรู้จักกัน
แล้ววัตถุประสงค์ของการเล่นโยคะคืออะไรฮะอย่างสมมุติว่าเราอยากหุ่นดีเราก็เข้าฟิตเนสเล่นกล้าม วัตถุประสงค์เราคือเราอยากกล้ามใหญ่ เราอยากหุ่นบางก็ไปวิ่ง cardio แล้วโยคะวัตถุประสงค์คืออะไรฮะ
วัตถุประสงค์ของโยคะก็คือร่างกายของมนุษย์ก็สมบูรณ์แบบอยู่แล้วการฝึกโยคะเนี่ยให้ร่างกายเนี่ยดูอ่อนเยาว์ให้ดูแข็งแรงเมื่อเวลาเราอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยสุขภาพของเราเนี่ยก็จะทรุดลงทรุดลงทรุดลงแต่โยคะเนี่ยช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้น
เพราะว่าเหมือนกับว่ามันดีจากภายในสู่ภายนอก
ถูกต้องโยคะไม่ได้ได้แค่ร่างกายอย่างเดียวฝึกจิตใจให้แข็งแรงด้วยเวลาเราป่วยหรือว่าเวลามีสิ่งแวดล้อมที่ด้านลบมาโยคะก็จะช่วยได้ดีขึ้น
ช่วยการรับมือ
ช่วยกันรับมือเวลาเราเครียดเวลาเราอกหักหรือว่าเวลาเราซึมเศร้าการฝึกโยคะก็จะเป็นทางออกที่ดี
แต่เราสังเกตเห็นนะที่ผ่านๆมาเคยเห็นครูสอนโยคะหรือคนเล่นโยคะส่วนใหญ่เนี่ยหุ่นเขาจะดีมากเลยเขาจะไม่ค่อยแบบอ้วนๆหรือว่าทิ้งตัวไม่มีแบบหุ่นดีสุขภาพแบบดีร่างกายดีอันนี้เกิดจากอะไรอ่ะ
ครูสอนโยคะส่วนใหญ่หุ่นของเขาจะไม่ได้ใหญ่มากหรือว่าไม่ได้ผอมบางมากเขาจะสมดุลโยคะต้องอยู่ในจุดสมดุลบางคนอ้วนก็ฝึกโยคะได้
จะผอมลงไหม
ผอมได้แต่ว่าไม่ได้ผอมขนาดนั้นแต่ว่าผอมในจุดสมดุลของร่างกายของตัวเอง
คือเรียกว่าสมส่วน
สมส่วน คือหุ่นดีได้แต่ว่าหุ่นดีในร่างกายของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันร่างกายมี3รูปแบบด้วยกัน ปิตตวาตะกอฟะอันนี้คือ3ส่วนร่างกายของแต่ละคนมี3ส่วน3รูปแบบด้วยกัน
อะไรคือปิตวาสะ
รูปแบบที่1คือผอมรูปแบบที่2ก็คือพอดีรูปแบบที่3ก็คือ
อ้วน
อ้วนไม่ได้อ้วนมากนะไม่ได้อ้วนแบบเป็นโรคอ้วนแต่อ้วนแบบพอดีโยคะจะช่วยให้เราอยู่ในจุดที่สมดุลของร่างกายของเรา
มันช่วยจากอะไรฮะมันช่วยจากกล้ามเนื้อ
โยคะไม่ได้แค่อยู่ในการฝึกการเล่นท่าหรือว่าการฝึกอาสนะการฝึกสุริยนมัสการหรือว่าการฝึกกระบวนท่าของโยคะต่างๆไม่ได้จบแค่นั้นแต่ว่าโยคะมีตั้งแต่การตื่นการนอนการกินชีวิตประจำวันของเราต้องทำให้เป็นโยคะสมมุติเราเล่นแค่โยคะชั่วโมงเดียวแต่ว่าเรามี24ชั่วโมงมันก็ไม่ได้สุขภาพเต็มร้อยถูกปะ
ใช่
เราก็ได้แค่สุขภาพแค่ชั่วโมงเดียว
อีก23ชั่วโมงเราไปกินเต็มที่เลย
กินมันก็เหมือนเดิมมันก็เหมือนกับการออกกำลังกายเช่นเดียวกันการออกกำลังกายเนี่ยมันต้องมีควบคู่กับโภชนาการไปด้วยลักษณะเดียวกันแต่โยคะเนี่ยอยู่ที่จิตใจด้วยไม่ใช่แค่จิตใจแต่ลมหายใจด้วยลมหายใจฝึกยังไงให้ลมหายใจดีถ้าเราฝึกลมหายใจได้ความเครียดของเราก็จะน้อยลงทันที
แต่พอพูดถึงการสอนเกี่ยวกับอย่างเงี้ยมันดูยากมากเลยถ้าสมมุติว่าสอนออกกำลังกายอ่ะมันเข้าใจได้ตรงที่จับดัมเบลจับท่าถูกไหมจับผิดไหมยกแต่ของบอยเนี่ยจะเป็นการสอนเกี่ยวกับจิตวิญญาณหรือว่าการสอนเกี่ยวกับการทำจิตใจให้สงบจะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้สงบจริงหรือไม่สงบจริงสมมติบอยบอกว่าตอนนี้นั่งนิ่งๆนะครับหายใจเข้าหายใจออกทำจิตสงบแล้วจะรู้ได้ไงว่าเขาสงบจริงไหมเขาอาจจะฟุ้ง
อยู่ที่การฝึกอย่างเช่นฟิตเนสก็จะอยู่ที่ anatomy ถูกไหมแต่ว่าโยคะเนี่ยการฝึกล้วนๆโยคะไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่าถ้ามองเห็นด้วยตาเปล่าก็จะเห็นแค่ร่างกายว่าร่างกายของเขายิ้มแย้มแจ่มใสเราจะยิ้มแย้มแจ่มใสจากข้างในบางทีเราออกกำลังกายเล่นเวทเราก็จะดู fresh แต่ว่าเราจะ fresh แค่แป๊บเดียวพอเราทำงานเราก็เครียดแล้วแต่ว่าโยคะเนี่ยมันจะ fresh จากข้างในพอเราไปทำงานแล้วเนี่ยจุดที่ fresh เนี่ยยังมีอยู่จุดที่แจ่มใสเนี่ยยังมีอยู่ยังออร่าอยู่
แล้วเราจะสอนเขาได้ยังไงเราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้ fresh แล้วหรือยังไม่ได้ fresh หมายถึงคนที่เป็นครูจะดูยังไง
วิธีการดูก็คือร่างกายของเขาเครียดหรือเปล่า
ดูจากไหนหน้าตา
หน้าตาเวลาเขาฝึกโยคะเขาฝึกแล้วตึงหรือเปล่าเขาฝึกแล้วเจ็บหรือเปล่าถ้ากล้ามเนื้อตึงมากๆร่างกายก็จะตึงตามไปด้วย
แล้วแบบนี้ระยะเวลาในการฝึกนี้ต้องเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเห็นผลฮะ
มันขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันถ้าเราอายุยังวัยเยาว์อยู่การฝึกโยคะก็จะดีขึ้นแต่ว่าถ้าเราอายุมากแล้วขึ้นอยู่กับว่าเราจะฝึกแบบไหนสมมติบางคนเขาแค่ต้องการแค่ลมหายใจบางคนต้องการท่ายากๆก็ต้องดูว่าสภาพร่างกายของเขาเนี่ยเหมาะหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเขาจะฝืนบางคนได้ท่ายากๆแต่ว่าถ้าลมหายใจไม่ถูกต้องลมหายใจไม่โฟลว์ก็ไม่ได้ไปเรียกว่าโยคะ
สาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมว่ายังไงคือการทำลมหายใจให้โฟ
ก็คือสมมติเราทำท่านั้นอยู่แล้วก็ลมหายใจของเรายังหายใจเข้าได้หายใจออกได้โดยที่ไม่ได้กั้นลมหายใจและอยู่กับท่านั้นได้ นานแล้วก็สบายแสดงว่าเราสามารถทำท่านั้นได้ถูกต้องแต่ว่าสมมติเราทำท่ายากมากสมมติเราทำ handstand แล้วก็ขาขึ้นอยู่ด้านบนเราค้างไว้แล้วเรากั้นลมหายใจผู้คนก็ตบมือดีใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาทำด้วยพละกำลังล้วนๆใช้กล้ามเนื้อล้วนๆแต่ว่าโยคะจะไม่ได้ใช้แค่กล้ามเนื้อ
อ้าวใช้ได้อะ
ใช้ลมหายใจ ใช้กล้ามเนื้อแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้ลมหายใจในการไม่ให้กล้ามเนื้อเครียดพอเราทำท่ายากๆแล้วใช้ลมหายใจด้วยเนี่ยร่างกายนั้นจะอยู่ได้นานกว่าทำได้นานกว่าอยู่ในท่านั้นได้นานกว่าและสบายกว่าสมมติเราจะนั่งสมาธิเราจะนั่งโดยที่เก่ง หายใจไม่สะดวกจิตจะนิ่งไหมไม่นิ่ง เราจะอยู่ได้นานไหมนั่งสมาธิได้นานไหมไม่ได้ นะแต่ว่าถ้าเราฝึกจากท่าง่ายๆแค่นั่งสมาธิให้เรารู้สึกว่านั่งได้สบายฝึกจากให้นั่งได้สบายไม่จำเป็นต้องนั่งในท่าโยคะไม่ต้องมาในระดับนั้นก่อนนั่งอย่างนี้ก่อนนั่งในโต๊ะก็ได้ให้นั่งสบายๆให้ได้ก่อนให้นั่งหลังตรงให้ได้เพื่อให้ลมหายใจโฟลว์เพราะว่าเราต้องดึงลมหายใจจากหน้าท้องหายใจเข้าท้องป่องอกขยายหายใจออกท้องแฟบอกแฟบฝึกอันนี้คือเบื้องต้นในการฝึกลมหายใจถ้าเราทำตรงนี้ได้ลมหายใจของเราสูดลงไปถึงช่วงท้องล่างได้ก็ถือว่าดีแต่ว่าถ้าเราลมหายใจของเราถึงแค่คอหรือว่าถึงแค่อกเราจะเหนื่อยง่ายเราจะหอบง่ายเราจะเครียดง่าย
มันก็คือต้องเป็นเรื่องของการฝึก
การฝึกล้วนๆ
มันต้องมีโรงเรียนสอนไหมเรียนจากโรงเรียนมาหรือว่าเรียนยังไงอ่ะ
ถ้าอยากจะเป็นครูสอนโยคะต้องมีอาจารย์ต้องมีครูที่มีประสบการณ์สูงมากกว่า10ปีและมีโรงเรียนเช่นกันนะครับที่กรุงเทพก็มีโรงเรียนนะครับหรือว่าถ้าอยากจะไปเรียนที่อินเดียก็เรียนได้ตอนนี้มีทั่วโลกแต่ก่อนมีแค่อินเดียตอนนี้ โรงเรียนเปิดสอนโยคะเนี่ยมีทั่วโลกแต่ว่าอินเดียเนี่ยเขาจะสอนปรัชญาด้วยสอนให้อยู่ในศีลด้วยเพราะว่าโยคะเนี่ยต้องอยู่ในศีลห้าเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้เวลาเรียนโยคะเนี่ยก็จะมีการเขียนให้อ่านอย่างสมมติของเทรนเนอร์สมมติว่ามีคนมา train คนหนึ่งใช่ไหมเขาจะบอกเลยว่าวันนี้คุณต้องกินอันนี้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 อย่างโยคะมีเขียนให้อย่างนั้นไหมถ้าเป็นครูต้องเขียนให้ลูกศิษย์ไหม
ถ้าลูกศิษย์พร้อมครูก็พร้อมที่จะเปิดใจในการสอนลูกศิษย์ดังนั้นเราต้องสอนเท่าที่ลูกศิษย์ต้องการคนส่วนใหญ่ที่มาฝึกเขาแค่ต้องการร่างกายให้แข็งแรงแค่นั้นปัญหาหลักของสังคมอยู่ที่จิตใจถ้าจิตใจแข็งแรงสุขภาพก็จะแข็งแรงตามมาสมมติเราป่วยอยู่แต่ว่าถ้าจิตใจของเราไม่แข็งแรงเราก็ป่วยหนักกว่าเดิมได้แต่ว่าถ้าเราป่วย แต่ว่าจิตใจของเราแข็งแรงเราก็อาจจะหายได้เร็วขึ้นเพราะมีกำลังใจในตัวเองดังนั้นเราต้องฝึกจิตใจด้วยอันนี้คือสิ่งที่โยคะเนี่ยมันเป็นแก่นแท้ของโยคะในการฝึกจิตใจและลมหายใจมากกว่าอาสนะอาสนะก็คือแค่เบื้องต้นและหลังจากนั้นก็จะมาในระดับของสมาธิ
ไอ้ที่เขาไปนั่งสมาธิตรงน้ำตกหรือว่าลงไปจุ่มน้ำหรือว่าไปนั่งที่หนาวๆร้อนๆอันนี้คือโยคะเหมือนกันไหม
อันนี้คือการฝึกอิทธิฤทธิ์อยู่ในระบบของโยคะเหมือนกันการทรมานร่างกายอย่างหนึ่ง
อ่า
เรียกว่าการทรมานร่างกายอย่างหนึ่งให้มาในจุดจุดหนึ่งมนุษย์สามารถที่จะทำเหนือธรรมชาติได้มนุษย์สามารถทำอะไรที่เหนือธรรมชาติได้สิ่งที่เราไม่ได้คาดฝันเนี่ยเราก็สามารถทำได้อย่างเช่นเราผอมมากเลยเราสามารถจะเพิ่มกล้ามเนื้อให้ใหญ่ขึ้นได้เพิ่มมวลกล้ามเนื้อที่แบบ
อืม
ไม่คิดว่ามันจะมีเราสามารถที่จะเพิ่มได้อันนี้คือความพิเศษของมนุษย์เหมือนกันมนุษย์สามารถที่จะไปนั่ง สมาธิที่บนเขาได้อะไรที่หนาวเย็นจัดได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาสามารถฝึกพลังภายในข้างในให้ร้อน
อืม
พอข้างในร้อนแล้วความรู้สึกข้างนอกก็จะอุ่นไม่ว่าสภาพอากาศนั้นจะเป็นแบบไหนก็ตามอันนี้คือการฝึกโยคะมันจะมีลมหายใจอีกอันหนึ่งที่ฝึกให้ร่างกายของเราเนี่ยอุ่นจะเรียกว่าลมหายใจกปาลบาติทิ้งลมหายใจออกเป็นจังหวะฝึกให้ตัวเองเนี่ยอุ่นถ้าเวลาเรารู้สึกหนาวจัด
เอาจริงๆแสดงว่ามันสามารถควบคุมได้นะมันเหมือนกับเวลาที่เราป่วยอะเวลาที่เราไม่สบายอะคนอื่นร้อนมากเลยนะแต่เรากลับรู้สึกหนาว เพราะฉะนั้นแสดงว่าร่างกายอะมันน่าจะสามารถที่จะควบคุมความรู้สึกของตัวเองให้หนาวให้ร้อนได้อะไรเงี้ยแสดงว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ลมหายใจอยากให้ยกตัวอย่างคือนึกภาพไม่ออกตอนเนี้ยมันจะควบคุมอย่างสมมติลมหายใจปกติทั่วไปของเราอะมันก็หายใจเข้า หายใจออกมันก็มีแค่เนี้ยแล้วเราจะฝึกควบคุมจังหวะมันยังไงอะหายใจเข้าสองที ออกหนึ่งทีอย่างนี้เหรอหรือว่าหายใจเข้าสามที แล้วก็ออกหนึ่งทีอย่างนี้เหรอ มันคือควบคุมยังไงอ่ะอันนี้คือนึกภาพไม่ออก
ลมหายใจมีหลายๆรูปแบบด้วยกันแต่ละลมหายใจก็จะ มีประโยชน์ที่แตกต่างกัน
ขอแค่อันเดียวก็ได้
อันเดียวอย่างเช่นถ้าเราเครียดอยู่อย่างเงี้ยเบื้องต้นนะเราแค่หายใจเข้าให้ลึกแล้วก็ออก
แล้วก็หายใจออก
ให้ยาว
เหมือนแบบคนถอนหายใจเวลาเจอเรื่องไม่ดีว่า
ออกให้ยาว
เฮ้ยอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เร็วไป
<laughs> เอาเหรอ
อันนี้ก็ไม่ดี
ต้องออกช้า
ต้องเอาช้าๆมันจะมีวิธีฝึกหายใจเข้านับ1 2 3 4กั้นหายใจออก1 2 3 4ฝึกจิตให้นิ่งทันทีเลยพี่ลองทำดูเซตหนึ่งแล้วฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเราอาจจะกันได้เพิ่มขึ้น20วิ
ๆอืม
30วิ40วิ50วิ60วิช่วยในการทำให้ปอดแข็งแรงหัวใจแข็งแรงการเต้นของหัวใจก็จะดีขึ้นเดี๋ยวนี้ผู้คนนะครับผู้คนลืมลมหายใจผู้คนควรที่จะรู้ลมหายใจของตัวเองเพื่อให้มีสติมันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยปรับสมดุลให้ดีและป่วยได้น้อยลง
มาเรียนครั้งหนึ่งนี่เขาต้องเรียนประมาณกี่ชั่วโมงต่อครั้งต่อวันอะไรเงี้ย
มันก็จะเป็นคลาสสอน ชั่วโมงหนึ่งก็มีชั่วโมงครึ่งก็มีหรือว่า2ชั่วโมงก็มี
คือสอนรายบุคคล
มีตั้ง group class หรือว่า private class ขึ้นอยู่กับนักเรียนว่าเขาจะเรียนแบบไหน
ก็มีแล้วแต่ แล้วต้องเรียนทุกวันไหม
ไม่จำเป็นต้องเรียนทุกวันก็ได้พอฝึกกับครูแล้ว
กลับไปทำการบ้าน
กลับไปทำการบ้านที่บ้านก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนเวทที่ต้อง
มีเครื่องมือ
เครื่องมือใช่ไหมอันนี้แค่มีแมทอันนี้คือเหมือนกับการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง
แสดงว่าอาทิตย์ละครั้งก็ได้สิอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เอาเราไม่ได้เหรออาทิตย์ละครั้ง
<laughs> ไม่ใช่
เอาน้อยไปเหรอ
มันก็น้อยไปไหม
เอาเหรอมันต้องยังไงอะ
อย่างน้อยอาทิตย์ละ3ครั้งจะดีหรือว่าทำทุกๆเช้า
สามครั้ง
ตื่นมาปั๊บฝึกโยคะเลยฝึกโยคะในที่นี้หมายถึงตื่นมาปั๊บฝึกอนุโลมะวิโลมะการปรับสมดุลของรูจมูกนะครับให้เท่าๆกันเพราะบางทีข้างหนึ่งปิดอยู่อีกข้างหนึ่งเปิดอยู่มันเป็นเรื่องธรรมชาติของทุกๆคนเพราะว่าร่างกายเป็นอะไรที่ลึกลับถูกไหม
อืม แบบนี้มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนฮะอ่ะสมมุติว่าเรียนอาทิตย์ละ3 วันต้องกี่เดือนกี่ปีถึงจะโอเคคุณกลับไปทำเองได้แล้ว
มันมีซีรีส์ของโยคะถ้าเป็นเบื้องต้นอ่ะสามารถกลับไปทำเองได้เลยแต่ว่าแนะนำให้มีครูผู้ฝึกมากกว่าเพราะว่าครูผู้ฝึกเนี่ยจะรู้จะเห็นกระจกเราว่าเราไปถึงขั้นไหนแล้วถ้าไม่มีครูเราจะไม่รู้ว่าเราต้องแก้ตรงไหนบ้างแต่ว่าถ้ามีครูเนี่ยสามารถที่จะบอกแนะนำได้ตลอดเวลาว่าต้องปรับแก้ตรงนี้นะต้องเอาไป ใช้ตรงนี้นะอะไรเงี้ย
มันจะเหมือนกันไหมถ้าเราดู YouTube แล้วฝึกเองกับเรียนกับครู
ต่างกันมากการฝึก YouTube ก็คือก็ฝึกเหมือนกับการออกกำลังกาย
อ่า
ก็มอง YouTube แล้วมองออกกำลังกายแต่ว่าถ้ามีครูเนี่ยครูจะชี้แนะได้ทันทีเลยว่านักเรียนเนี่ยต้องแก้ตรงไหนครูออนไลน์กับครูที่เป็นตัวเป็นตนเนี่ยสามารถที่จะผลักดันได้ดีกว่าหรือว่าถ้าเราดูใน YouTube เนี่ยเราอาจจะทำได้10นาทีหรือว่าอาจจะทำได้วันหนึ่ง วันต่อไปเราก็ไม่อยากทำแล้วเพราะว่าดูใน YouTube เนี่ยมันมีสิ่งอื่นๆเนี่ยที่เราอยากดู
เยอะ
หรือว่าอยากกดเล่นจิตเรามันจะ
ไม่นิ่ง
ไม่นิ่งแต่ว่าถ้ามีครูห้ามนะ
อ่า
ห้ามนะเหมือนกับเราไปโรงเรียนห้ามเอา iPad มานะต้องมีหนังสือนะต้องเรียนตามนี้นี่นะนักเรียนห้ามคุยกันนะครูก็จะสามารถที่จะ ฝึกนักเรียนได้ดีขึ้น
แล้วแบบนี้ค่าเรียนนี่มันยังไงบ้าง
ขึ้นอยู่กับครูที่มีประสบการณ์และขึ้นอยู่กับครูที่มีชื่อเสียง
เอาระดับเริ่มอ่ะอย่างสมมติเอาของบอยเป็นตัวอย่างเลยก็ได้อย่างของบอยเนี่ยอ่ะสมมติเผื่อเนี่ยมีคนดูสนใจอยากเรียนคิดราคาเขาคิดยังไงคิดเป็นเดือนคิดเป็นครั้ง
ถ้าเป็นต่อคนมันก็จะคิดว่าชั่วโมงละ1,000อะไรเงี้ย
เดี่ยวนะอันนี้เดี่ยว
เดียวอันนี้เดียวแต่ว่าถ้าเป็นกรุ๊ปเนี่ยคนละ500อย่างเงี้ยหรือว่าคนละ400อะไรเงี้ยมันก็จะ
อ่ะถ้ากลุ่ม ก็ถูกลงกลุ่มนี่คือต้องกี่คนขึ้นไปสองคนนี่ถือเป็นกลุ่มยัง
ก็กรุ๊ปแล้วครับ2คนก็ถือว่าเป็น
เอ้าถ้าสองคนคนละ400 800เองนะถูกกว่ามาคนเดียว1,000อีก
ก็อยู่ที่ นักเรียน ผมเป็นครูสอนที่ส่วนใหญ่ผมจะสอน private มากกว่า ผมไม่ค่อยได้สอนสตูสตูก็เคยสอน แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะสอน private มากกว่า เพราะนักเรียนชอบ private มากกว่า กรุ๊ปก็มี แต่กรุ๊ปส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลายๆคน
เหมือนพอเดี่ยวแล้วมันได้โฟกัสกับคนคนนี้จริงๆนานๆอะไรเงี้ย แล้วมันมีแค่เป็นรายครั้งไหมมันเป็นรายเดือนไหมอ่ะแบบเหมาไปเลย1 เดือน
ก็อยู่ที่นักเรียนด้วย
ก็ตกลงกัน
ต้องตกลงกัน
ถ้าใครนะครับผมสนใจโยคะนี่ฮะน้องบอยคุณมีคิวว่างไหมเนี่ยถ้ามีคนติดต่อไป
ก็ติดต่อมานัดเวลากันนะครับ คุยกันได้ว่า อยากจะเรียนที่ไหนหรือว่านัดสถานที่ได้ หรือว่าจะพร้อมจะมาเรียนสตู ที่บ้านผมก็ได้นะครับ
ถ้าสมมุติเขาจะเรียนกับบอยบอยอยู่แถวไหน
รามคำแหงนะ
รามคำแหงใครที่อยู่รามคำแหงก็ลองดู
ติดต่อมาได้นะ
ติดต่อบอยได้เดี๋ยวผมขึ้นเฟซเดิมเลย <laughs> ผมขึ้นเฟซเดิมให้เฟซเดิมกับที่ไปถามครับ
เบอร์ก็ได้โทรมาก็ได้หรือว่าติดต่อในทางโซเชียลมีเดียได้นะ
ได้ก็ลองติดต่อทักไปสอบถามบอยดูว่าแบบเอ้ยเนี่ยโยคะถ้าอยากรู้ละเอียดกว่านี้นะพี่โยคะมันต้องอย่างนี้หรือเปล่ามันช่วยหนูเรื่องนี้ได้ไหมอ่ะบางคนเจอเรื่องเครียดๆมา อาจจะแบบไม่ได้อยากจะไปนั่งสมาธิเข้าวัดอาจจะอยากแบบเล่นโยคะให้ผ่อนคลายอะไรเงี้ยหรือบางคน อ้าวอย่างถามอะไรอย่างคนที่แบบกล้ามเนื้อตัวตึงมากเลยอย่างนี้ก็เรียนได้เหมือนกัน
เรียนได้ครับ
ถือว่าคลายกล้ามเนื้อ
คลายกล้ามเนื้อได้ดีเหมือนกับเราเวลาเราไปนวดร้านนวดใช่ไหมเวลาเราไปนวดร่างกายเราก็จะคลายแต่ว่าอันนี้คือเราฝึกด้วยตัวเองในการคลาย
ไม่ใช่ว่ามีครูโยคะมานั่งนวดให้ <laughs> ครูโยคะคอยนวดให้อันนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็คลายแล้วมีคำถามจากทางบ้านมานะครับผมที่ดูอยู่หลังกล้องนี่แหละ <laughs> จากพี่ต้นเขาฝากถามมาเอาจริงๆบอยได้ยินแล้วแหละแต่คนดูอาจจะไม่ได้ยินเดี๋ยวผมถามให้อีกรอบนึง คือถ้าสมมติใครที่เขาบาดเจ็บมาอาจจะเคยมีอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นเนี่ยก่อนจะมาเล่นเนี่ยควรจะบอกครูโยคะไว้ไหม
แนะนำให้บอกนะครับเหมือนกับเวลาเราไปหาหมอคือหมอไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรมาบ้าง
เราแพ้ยาอะไรหรือเปล่า
หรือแพ้ยาอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคือควรที่จะบอกหมอเบื้องต้นเหมือนกันควรที่จะบอกเบื้องต้นว่าครูสอนโยคะว่าหัวเข่าเสื่อมออฟฟิศซินโดรมเรามีปัญหานานาประการอะไรอะไรก็ตามที่เรามีปัญหาเนี่ยควรที่จะบอกเบื้องต้นทันทีเพราะถ้าเราฝึกไปแล้วบาดเจ็บขึ้นมาครูก็เครียดเลยทีนี้มีปัญหาเลยทีนี้
ใช่ อ๋อ แต่ก็บอกอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะทุกคนไม่ใช่ครูคะหนูเพิ่งทะเลาะกับแฟนมาอันนี้ต้องบอกไหมคะ <laughs> อะไรเงี้ย
อันนี้ก็ต้องไปบำบัดจิต
<laughs> อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่ง
อะไรเงี้ยก็อาจจะบอกร่างกายอย่างเราเนี่ยเราไม่สามารถนั่งอย่างเงี้ยนั่งเอาขาสามารถแตะเข่าแตะพื้นไม่ได้ เหมือนนั่งขัดสมาธิหรือนั่งเอาขาชนกันเนี่ยแตะพื้นไม่ได้ตรงเนี้ยตึงมากเลยตรงน่องขาเนี่ยตึงมากเลยถ้าสมมติเป็นครูสอนโยคะแนะนำคุณจะแนะนำยังไงให้ผมสามารถไม่ตึงตรงเนี้ย
แนะนำให้ฝึกสุริยนมัสการการไหว้พระอาทิตย์
แล้วผมไหว้พระอาทิตย์ด้วยมือขามันจะดีขึ้นไง
ไม่ใช่มันเป็นท่าโยคะอย่างหนึ่งมัน
อ๋อมันชื่อท่า
เป็นกระบวน เขาเรียกว่าท่าไหว้พระอาทิตย์ก็จะมีกระบวนการของการไหว้พระอาทิตย์นะครับพอเราฝึกไหว้พระอาทิตย์เป็นแล้วเนี่ยเราก็จะฝึกได้ทุกๆวันควรที่จะฝึกทุกๆวันมันดีมากเลย
มันไม่ใช่ว่าบางคนแบบหมูไม่ได้พี่หนูอิสลามหนูให้หนูไปไหว้พระอาทิตย์ไม่ได้ไม่ใช่ทุกคนมันคือชื่อท่าใช่ไหม มันคือชื่อไม่ได้แบบอุ้ยสวัสดีพระอาทิตย์ <laughs> อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นมันคือชื่อท่าที่อาจจะต้องแบบมีการยกมือมีการกางขาอะไรเงี้ยก็ถือเป็นชื่อท่า
ฝึกได้ทุกๆเพศทุกวัย
ทุกศาสนาไหม
ทุกศาสนาด้วย <laughs> ไม่ใช่ว่าวัยทำงานหรือว่าวัยรุ่นฝึกได้อย่างเดียววัยชราก็ฝึกได้วัยทองก็ฝึกได้ หรือว่าเด็กก็ฝึกได้
มีประจำเดือนมาเล่นโยคะได้ไหม
มีบางท่าที่หลีกเลี่ยง
อันนี้ก็คือต้องแจ้งเหมือนกัน
ต้องแจ้งว่าเราวันนี้ครูครับผมเป็นประจำเดือนนะครับ
ค้าสิผู้หญิง
หรือว่า
ครูคะ
ครูครับ
<laughs> โอเค
หรือว่าถ้าคนที่ฝึกโยคะมานานแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าบาง ท่าไหนที่ต้องเลี่ยงเนี่ยเขาจะเลี่ยงทันทีแล้วครูก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยมีประจำเดือนเขาก็จะรู้
มันก็มีรายละเอียดบางอย่างที่อาจจะต้องบอกอย่างเช่นวันนี้มาปวดหัวมาก็ต้องแจ้งว่าวันนี้หนูปวดหัวมา
ก็จะเป็นโยคะที่คลายเครียด
แสดงว่ามันมีเยอะมากเลยนะแล้วบอยก็คือจำได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับก็เป็นครูสอนโยคะก็ต้องฝึกมาครับ
ใช่ไหม หรือแบบ แป๊บนึงนะ ปวดหัวใช่ไหมเดี๋ยวมีอาการ <laughs> เปิด Google เอาไม่ใช่คือเราดูปุ๊บอ๋อรู้เลยอาการหรือว่าอาการบาดเจ็บผมว่าต้องมีแม้กระทั่งออกกำลังกายมันก็ต้องมีการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย
แน่นอนอย่างเช่นพอเราเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยบางทีแขนข้างนี้เนี่ยแขนข้างหนึ่งเนี่ยเรายกไม่ได้ เรายกไม่ได้สุดแล้วมันเจ็บถ้ายกขึ้นมามันเจ็บถ้าฝึกโยคะแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับสมดุลของแขนให้เท่าๆกันอย่างเช่นขาตึงน่องตึงเราพับตัวไม่ได้ถูกไหมแล้วก็ฝึกโยคะให้พับตัวได้
งั้นเราใช้วิธีนี้ไม่ได้หรอสมมติว่าขาตึงน่องตึงพับตัวไม่ได้แล้วก็พยายามพับตัวเอาคนมากดเราทุกวันให้มันงอขึ้น
อย่างนั้นบาดเจ็บ
<laughs> อ๋อก็ผิดหลักอีก
บาดเจ็บนะครับลองทำดู <laughs> ลองให้คนที่น้ำหนักเยอะกว่าเรามาทำ
<laughs> แบบเราค่อยๆกด เพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่องของอุบัติเหตุเหมือนกันนะที่ต้องระวังถ้าเล่นแบบมั่วๆดู YouTube แล้วแบบเอาขาห้อยไปแล้วก็ล้ม
อันตรายมากนะครับเพราะถ้าบาดเจ็บทีเดียวเนี่ยการรักษาหรือว่าการเยียวยาเนี่ยเป็นปี
ใช่บางทีคุณอาจจะมาเสียดายค่าจ้างเทรนเนอร์นิดๆหน่อยๆแต่คุณไปรักษาหมดเป็นหมื่นเป็นแสนเลยเพราะว่ากล้ามเนื้อฉีกอะไรบ้างอะไรเงี้ย
คือสุขภาพสำคัญนะครับถ้าสุขภาพดีทุกอย่างก็จะสามารถทำได้ชีวิตประจำวันงานครอบครัวเที่ยวเราทำได้แต่ว่าถ้าสุขภาพไม่ดีไปเที่ยวก็ไม่ได้ต้องอยู่บ้านสุขภาพเนี่ยสำคัญมากในการใช้ชีวิตประจำวัน
เพราะฉะนั้นใครที่อาจจะแบบไม่อาจจะมีคนที่ไม่ได้อยากจะไปยกของหนักๆดัมเบลอาจจะไม่ได้อยากจะไปวิ่งอาจจะไม่ได้อยากอะไรอยากจะแบบสงบสงบผ่อนคลายสบายๆเล่นโยคะให้สุขภาพดีมันก็เป็นอีกทางเรื่องนึงซึ่งมันเป็นอะไรที่มีมานานมากเลยนะทุกคนโยคะนี่มีมาไม่รู้กี่พันปีแล้วมีมานานมาก
ผ่อนคลาย เก่าแก่
เก่าแก่มากแล้วมันก็ได้ผลมาเสมอนะครับผมก็ถ้าใครสนใจเรื่องโยคะก็อย่างที่บอก
สามารถที่จะมาฝึกได้นะครับยินดีนะครับยินดีติดต่อมาเลยครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ติดต่อ
พูดภาษาไทยได้
<laughs> พิมพ์ไทยได้นะบางทีเห็นมันมีเยอะนะบางทีเห็นเราหน้าตาอย่างงี้เขาไม่กล้าพูดไทยได้ไหมหน้าอะไรเงี้ย
ต้องพูดมาก่อน
พูดไทยได้นะพูดไทยได้อินเดียได้เนปาลได้คุณภาษาอังกฤษก็ได้คุณอยากพูดภาษาอะไรคุณคุยไปก่อนก็ลองทักไปคุยกับครูบอยดูได้นะครับผมครูบอยสอนโยคะถ้าใครสนใจทางด้านนี้ก็เดี๋ยวผมขึ้น Facebook ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วถ้าใครมีคำถามอื่นๆเกี่ยวกับโยคะก็ไปถามครูบอย ไปถามครูบอยโดยตรงได้เลยนะไปถามใน Facebook ไปถามในแชทเขาเลยก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ถามได้คุณจะมาช่วยดูคอมเมนต์ไหมเนี่ย
ได้ยินดีครับ
เดี๋ยวให้ครูบอยช่วยมาดูคอมเมนต์มาตอบในนี้อีกทีนึงก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบอยมากนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับที่วันนี้มาให้มีความรู้ด้านโยคะคุณจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหม
ขอบคุณทุกๆคนนะ <laughs> ที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ
อ๋อไม่มีอะไรแค่นี้เลย
<laughs> นี่แหละ
ครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง NRLife ด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ